สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ เด็กๆก็มาพบกับคุณครูอันตามะโนค่ะ แล้ววันนี้นะคะคุณครูก็มีกิจกรรมดีๆมาฝากอีกแล้วค่ะ กิจกรรมนี้นะคะก็มีชื่อว่าการทำน้ำสมุนไพรนะคะ น้ำขิง นะคะรวมมิตรกับน้ำกระชายแล้วก็มะนาวนั่นเองค่ะ ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมนะคะ คุณครูก็มีปริศนาคำทายแล้วค่ะ มาให้เด็กๆได้ทายกันนะคะ คุณครูถามนะคะจะใช้ประโยคคำถามกับเด็กๆว่า อะไรเอ่ยนะคะ กลมกลมสีเขียว ดื่มแล้ว เปรี้ยวเปรี้ยว กลมกลมเขียวเขียว มีรสชาติ เปรี้ยวเปรี้ยว อะไรคะ เด็กๆตอบได้ไหมเอ่ย มันคือ มะนาวนั่นเองค่ะ เด็กๆรู้จักมะนาวไหมคะ มะนาวนะคะก็มีลักษณะเป็นรูปทรงกลมนะคะ มีเปลือกสีเขียวนะคะ ข้างในจะเป็นเนื้อสีขาวๆอย่างนี้นะคะ เวลาบีบออกมา ก็จะเป็นน้ำใสๆนะคะ แต่เมื่อเราชิมเข้าไป รสชาติ ของมะนาวจะมีรสเปรี้ยวมากนะคะ เก่งมากค่ะเด็กๆ คุณครูขอปรบมือสำหรับนักเรียนที่ตอบถูกนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าวัตถุดิบอุปกรณ์ที่จะทำน้ำกระชายน้ำขิงแล้วก็น้ำมะนาวรวมมิตรในวันนี้มีอะไรกันบ้างค่ะ ชิ้นแรกนะคะก็จะเป็น กระชายค่ะเด็กๆเด็กๆเคยเห็นไหมคะกระชาย กระชายเป็นพืชสมุนไพรนะคะ ชนิดหนึ่งนะคะ มีลักษณะเป็นรูปทรงอะไรคะ เป็นทรงกระบอกนะคะ เป็นแท่งๆอย่างนี้เลย กระชายมีสีอะไรเอ่ย สีอะไรคะเด็กๆ สีน้ำตาลเก่งมากค่ะ เดี๋ยวเรามาดมดูนะคะว่ากลิ่นของกระชาย มีลักษณะเป็นอย่างไร กลิ่นหอมหรือว่ากลิ่นเหม็น นะคะ กลิ่นของกระชายนะคะ จะมีความเป็นสมุนไพรนะคะ จะกลิ่นหอมนะคะ กลิ่นคล้ายกับ มะม่วงนะคะ มะม่วงเปรี้ยวนั่นเองนะคะ เนื้อข้างในก็จะเป็นสีอะไรคะ สีขาวเก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะ ขิง ขิงเป็นสมุนไพรสีอะไรคะเด็กๆ สีน้ำตาลนะคะ เนื้อข้างในก็จะเป็นสี ขาวนะคะ ทีนี้นะคะ เด็กๆลอง ดมดูสิคะ มีกลิ่นไหมคะเด็กๆ กลิ่นหอมหรือว่ากลิ่นเหม็นคะ บางคนก็ชอบ บางคนก็ชอบก็บอกว่ากลิ่นหอม แต่มีนักเรียนบางคนไม่ชอบก็อาจจะบอกว่าเป็นกลิ่นเหม็นนะคะ ทีนี้เด็กๆลองกัดดูสิคะว่าขิงมีรสชาติเป็นอย่างไร เป็นอย่างไรคะเด็กๆ อาจจะมีรสร้อนนะคะ รู้สึกเผ็ดนิดๆนะคะ อันนี้คือกลิ่นเฉพาะของขิงนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะก็คือ มะนาวนะคะ น้ำมะนาวเมื่อกี้เราได้ชิมไปแล้วว่ามะนาวรสอะไรคะ รสเปรี้ยวเก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นน้ำตาลค่ะ น้ำตาลให้คุณสมบัติของน้ำตาลจะให้รสอะไรคะเด็กๆ รสหวานเก่งมากค่ะ ต่อไป อะไรคะ เกลือนะคะ มีสีขาวเหมือนกันเลย เช่นเดียวกับ น้ำตาล แต่คุณสมบัติของเกลือก็คือจะให้ความเค็มนั่นเองนะคะ และต่อไปนะคะก็คือน้ำเปล่านั่นเองค่ะ นะคะ ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมนะคะ คุณครูอยากให้เด็กๆนะคะ ลองสังเกตน้ำเปล่าก่อนนะคะ ตอนที่เรายังไม่ไปต้มนะคะ น้ำเปล่าจะมีสีใสนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่า หลังจากที่เราเอาไปต้มแล้ว น้ำในแก้วจะมีสีอย่างไร เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ การเตรียมวัตถุดิบนะคะ จะให้เด็กๆนะคะ หั่นกระชายเป็นแว่นอย่างนี้นะคะ กระชายแล้วก็ขิงเป็นแว่นๆค่ะ หลังจากที่เราต้มน้ำนะคะ เริ่มเดือดแล้วให้เด็กๆสังเกตฟองอากาศที่อยู่ในหม้อนะคะ ถ้ามีฟองอากาศผุดๆขึ้นแบบนี้นะคะ แสดงว่าน้ำเริ่มเดือดแล้วนะคะ เราก็ใส่ขิงกับกระชายที่เราหั่นเป็นแว่นลงไปเลยค่ะ ต้มอีกประมาณ 5 นาทีนะคะ ให้กลิ่นของกระชายแล้วก็ขิงออกมาค่ะ จากนั้นนะคะขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เมื่อต้มไปแล้วนะคะ เราก็ปิดไฟค่ะ ปิดเตานะคะ จากนั้นเราก็เทน้ำมะนาวที่เราคั้นแล้วนะคะ เข้าไปประมาณ 1 ช้อนโต๊ะครึ่งนะคะ เด็กๆ หลังจากที่เรานะคะได้ไปทำการทดลองนะคะ การต้มน้ำขิงนะคะ น้ำกระชายนะคะ ผสมกับมะนาวนะคะ เราก็จะได้น้ำนะคะ ในลักษณะนี้เลยนะคะ น้ำที่ได้เป็นอย่างไรคะเด็กๆเป็นน้ำใสๆออกมานะคะ เด็กๆบอกมองว่าเด็กๆบอกว่าน้ำที่ได้ทำไมมันสีใสเหมือนน้ำเปล่าเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันว่าเหมือนน้ำเปล่าจริงหรือเปล่านะคะ โดยแก้วใบนี้นะคะ แก้วใบที่1นะคะ ก็จะเป็นน้ำเปล่า เดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนเปรียบเทียบดูนะคะ ว่าเหมือนจริงหรือเปล่า แก้วใบที่1นะคะจะเปล่า แก้วใบที่2จะเป็นน้ำขิงที่เราได้ทำการต้มเมื่อสักครู่นี้นะคะ มีความต่างหรือว่าความเหมือนอย่างไรคะเด็กๆจะมีความเหมือนน้ำเปล่านะคะ ทีนี้ เมื่อสีที่ได้นะคะ มีความเหมือนกับน้ำเปล่าแล้วทีนี้เรามาลองดมดูค่ะเด็กๆ แก้วใบที่1จะเป็นน้ำเปล่า เดี๋ยวเราดมดูนะคะว่าน้ำเปล่ามีกลิ่นไหม มีกลิ่นไหมคะ ไม่มีกลิ่นทีนี้เราลองมาดมแก้วใบที่2น้ำขิงของเรา มีกลิ่นไหมคะเด็กๆมีกลิ่นนะคะ ก็คือจะมีกลิ่นกระชาย กลิ่นของขิงแล้วก็กลิ่นของมะนาวนั่นเองค่ะ เก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาลองชิมดูค่ะ ชิมแก้วใบที่1ก่อนนะคะ น้ำเปล่า มีรสชาติไหมคะ ไม่มีนะคะ ก็เพราะว่าน้ำเปล่าจะไม่มีกลิ่น ไม่มีรสชาติใดๆเลยนะคะ ทีนี้เรามาชิมน้ำขิงของเราก็คือแก้วใบที่2ดูสิว่าจะมีรสชาติหรือเปล่า เป็นอย่างไรคะรสชาติที่ได้ จะมีรสชาติของขิงนะคะ แล้วก็กระชาย รวมทั้งมีความเปรี้ยว ความเปรี้ยวนี้ได้มาจากอะไรคะเด็กๆ เก่งมากค่ะ ได้มาจากมะนาวนั่นเองค่ะ และเด็กๆรู้ไหมคะว่าน้ำขิงรวมมิตรกระชายแล้วก็มะนาวมีประโยชน์อย่างไรทราบไหมคะ น้ำนะคะ น้ำขิง และกระชายมะนาวนะคะ มีคุณสมบัติก็คือ แก้หวัด แก้อาการไข้ แก้อาการเจ็บคอนะคะ แล้วก็แก้อาการท้องอืดได้ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูต้องขอตัวไปก่อนไว้เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ